สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้แบงค์จะพามาชมนะครับบอนสี rare item นะครับ ปี 2564 นะครับหรือว่าทุกๆคนนะครับก็อาจจะมีกันแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาชมทีละตัวกันนะครับ แต่ถึงยังไงนะครับ ก็แต่ตอนนี้ก็ราคาบอนสีก็ลงกันแล้วนะครับ แต่แบงค์นะครับก็ ไม่ได้ขายนะครับ ก็คือเก็บอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือแบบ รักบอนสีมากๆนะครับอยากจะให้ดูนะครับ ดูไป ถือว่าชมบอนสีคลายเครียดนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ นี่นะครับต้นนี้อัปสรสวรรค์นะครับ นี่ นะครับ อันนี้อัปสรสวรรค์หลอดใหม่แดงมาแล้วนะครับต้นนี้ก็เป็นอัปสรสวรรค์นะครับ นี่ครับ ต้นมีอัปสรสวรรค์ ซึ่งเป็นผู้หญิงแล้วนะครับ เราก็มาชมผู้ชายกันบ้างนะครับต้นนี้นะครับชายชนนะครับ นี่ครับมันก็เก็บอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ขายนะ นี่ครับ เก็บตั้งแม่หมดเลยนะครับ ถึงราคาจะถูกลงนะครับ แต่ก็ชอบนะครับ นี่ก็เลยเก็บไว้ดูนะครับ ถือว่าแบบคลายเครียดนะครับ เวลาทำงานมาเหนื่อยๆนะครับนะ นี่นะครับ ต้นนี้พรหมพิมานนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะ สวยมากดูครับ มีน้องจะมีป้ายนะครับ ป้ายสีขาวๆนะครับ ใบสีแดงนะครับ มีจุดนะเห็นไหมจุดสี ขาวนะครับ นี่มีจุดสีชมพูด้วยนะครับ อันนั้นจะเป็นแม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ อันนี้เป็นรัศมีเงินนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คล้ายๆพรหมพิมานนะเห็นไหมสีเขียวนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้เป็น สุดปรารถนานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ใบน้องจะแบบใส dark ๆนะครับนี่สวยมากนะครับ อันนี้อาทิตย์อุทัยนะครับ เป็นบอนใหม่นะ ต้นนั้นเตือนตาเตือนใจนะครับ นี่เมื่อก่อนเคยเป็น rare item นะครับ ยอดมงกุฎนะครับต้นนี้ ด่างเทพเลยนะครับ ราคาต้นนี้นะครับ ก็ ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ นี่เก็บไว้ก่อนนะครับ ต้นนี้นะครับเกาะเกร็ดนะท่านผู้ชมดูครับ สวยมากนะครับ ดูโอ้ สะดือแดงนะครับ สวยมาก ต้นนี้นะครับก็คือ แบงค์จำไม่ได้นะ ชื่อว่าอะไรนะครับ นี่นะสวยมากนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ ใครรู้บอกชื่อแบงค์ได้นะ ว่าบอนสีเยอะมากนะครับ ต้นนี้นะเศรษฐีพันล้านนะครับ ต้นนี้ตอนแรกด่างเทพนะครับ แต่พอแบบเลี้ยงไปเลี้ยงมานะ ดูนะเขียวนะครับ เขียวเยอะกว่าอีกนะครับ ต้นนี้นะครับก็คือเพชรเจ็ดสีนะครับท่านผู้ชม สวยมากนะครับ เมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนนะต้นนี้นะครับ เพชรเจ็ดสี แพงมากนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ใบเสียเด็ดทิ้งเลยนะครับนี่ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆดีกว่านะครับ สวยมากนะครับท่านผู้ชม ถึงตอนนี้น้องจะถูกลงแล้วนะครับ แต่คุณค่าของน้องไม่ถูกลงเลยนะครับนะ สวยมากนะครับครับ นี่ครับ เส้นชัดมากนะครับ กระดูกสวยมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น เพชรเจ็ดสีอีกต้นหนึ่งนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวแบงค์แพนกล้องจะช้านะ นี่นะครับ สวยไหมครับท่านผู้ชมดูครับ ดูสะดือน้องนะครับ สีแดงก้านนะครับ ก้านดำนะ นี่ ต้นนี้นะครับอสงไขยนะครับท่านผู้ชม นี่ต้นนี้อสงไขยป้ายสวยๆนะครับ นี่ เดี๋ยวซูมก่อน โฟกัสนี่ครับอสงไขย ต้นนั้นไก่แก้วมาลัยทองนะครับ นี่ต้นนี้ก็เป็นบอนป้ายอีกหนึ่งตัวนะครับ ชื่อว่ารัตนสินนะครับท่านผู้ชมดู อันนี้ป้ายสีแดงนะ นี่นะครับ อันนี้มิ่งมเหสีนะครับ นี่ เป็นบอนเก่านะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้เป็น ถ่ายแบบรวมๆนะครับ สวยมากนะครับ อ๋อต้นนี้แบงค์จำชื่อได้แล้วนะครับ เศรษฐีเมืองเพชรนะท่านผู้ชม โอ้โห นี่เศรษฐีเมืองเพชรนะครับด่างนะ แล้วก็เดี๋ยวแบงค์จะพาไปดู บอนสีอีกหนึ่งตัวนะ ที่แบงค์ชอบมากนะครับ อยากจะพาไปชมนะครับ ใครดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามแบงค์ด้วยนะครับ นี่ครับ ใครเข้ามาดูแล้วฝากดูคลิปจนจบด้วยนะครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับ สวยมากท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้ชื่อว่านพเก้านะครับ เป็น rare item นะครับ นี่ rare item ปี64นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับก็ เป็นบอนสีที่แบงค์ชอบนะครับ ก็คือสะสมแต่ตัวที่ชอบนะครับ สวยมากนะครับ นี่มาก่อนนะครับแพงมากนะครับสุขีจัดทับนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ที่แบงค์ผสมเองนะครับนี่ สวยมากนะท่านผู้ชมนะครับ นี่วันนี้นะครับแบงค์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปต่อๆไปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้ชื่อไม้กันนะครับ นี่ครับมาแลกเปลี่ยนความสวยนะครับ นี่วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับลาไปกับภาพนพเก้านะครับ สวยๆนะครับสวัสดีครับ